สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดต่อเวลาพิเศษมาครับวันนี้มาอยู่กับ ไอ ดี รองนะฮะก็อาจจะคาดหวังไม่เยอะแต่ถ้าได้หนึ่งร้อยหนึ่งก็จะดีอยู่แล้วนะครับใครๆก็อยากได้ใช่ไหมโอเคมาผมก็เตรียมมา สี่พัน point ไปเลยนะก็เปิดทั้ง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็ top event นะครับไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยจะคุ้มสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาเดี๋ยวเรามาเริ่มพัน point ก่อนนะครับประเดิมไปก่อนมาครับจัดเลยครับลุ้นกันปุ๊บเก้าสิบหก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 โอ้โห น่าจะเจ๊งนะทรงนี้ผมเอาเป็นซาวิกแล้วกันดูทรงน่าจะขายง่ายคนต้องการอะไรเงี้ยนะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด สามพัน point เลยแล้วกันนะครับ สามพัน point ก่อนไปแล้วครับเปิบเมื่อกี้ไปสิบสี่ล้านแล้วนะจังหวะนี้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดโอ้โหมาเล่นโอ้โหคาวานี่ผมว่ามาเล่นหรือไม่ก็คาวานี่แหละไอตัวสองตัวแรกเนี่ยไม่น่าดีนะครับตัวอื่นก็อย่าไปสนใจมาโอ้โหไม่ดีเลยอ่ะรอบนี้ไม่ดีเลยนะครับแต่ก็น่าจะใช้งานได้ไปลองดูฮะจัดมาจัดมาเดี๋ยวเรารับกันก่อนฟุบมาฮ่ามาแล้วจัดไปโอเคเรียบร้อยสำหรับ ไอ ดี นี้มาครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมนะ สามพัน point และ หนึ่งพัน point นะครับบอกได้เลยว่าลุ้นยากเหมือนกันนะตั้งแต่แบบไม่เป็น หกพัน point เนาะแต่ก็เอาละถือว่าขายได้ก็โอเคไปครับพัน point ครับหนึ่งร้อยมาเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเก้าสิบหกโอ้โหแล้วมันออกเก้าสิบหกหมดเลยครับเนี่ยคือผมดูทรงแบบราคาเท่ากันหมดแหละนะครับอือหือเหมือนเอาไปแลกแต้มต่อนะครับเอานี้แล้วกัน อาร์ เอ็ม ไปคือไม่ต้องไปดูแล้วเพราะว่าไปดูเนี่ยมันก็เท่าเท่านั้นแหละเสียเวลาเปล่าๆนะครับอ่ะเริ่มจากตรงนี้ดีกว่า สามพัน point เลยโอ้ขอดีๆเหอะนะครับวันนี้ดีๆหน่อยมาจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมเอ้ยมันต้องมาให้ผม เฮ้ย ปุสกัสมา เอาเรื่อง วิลเลียม ปุสกัสมา ปุสกัสยังไงก็เยอะแล้วมั้ง อ่ะ ผมขอไปดูวิลเลียมกับปุสกัสนิดนึงแล้วกันนะ ผมดูทรงแล้วกลัวเหมือนกัน ปุสกัสมัน ซี เอฟ ด้วยไง ซี เอฟ กับ อาร์ ดับเบิลยู นะฮะ เก้าสิบแปด นี่ปุสกัส สี่สิบ ล้านก็ยังพอได้อยู่นะ วิลเลียม ยี่สิบสอง จบ โอเค คือมันก็ชัดเจนแหละ แต่ก็กลัวนะครับ ก็กลัวเหมือนกัน แต่เอาชัวร์ดีกว่า อย่างดีอะ ร้อยหนึ่งนะฮะ ปุสกัสนะฮะ โอ้โห ถ้าไม่ได้เนี่ยก็แห้งเหมือนกันนะ สี่สิบ ล้านก็ยังดีอะ อ่า เดี๋ยวรับกันก่อน กดเลย Hall of Legends จังหวะนี้เราท่านผู้ชมเอ้ย เรียบร้อยฮะ สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ได้ไปประมาณ ห้าสิบ ล้าน ตีกลมๆ จัดมาฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาอยู่กับ ไอ ดี รองนะ แล้วก็จะเป็นการเปิดต่อเวลาพิเศษนะครับ สี่พัน แต้ม เปิด สอง แบบนะครับ บอกได้เลยว่าไม่เกลือแน่นอนรอบนี้ รอบที่แล้วเนี่ยอย่างเกลือ มาครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นพันแต้มก่อนนะ ประเดิมชุดแรกไปครับ ใช่สิครับ ไปดิครับ รออะไรอะครับ โอ้โห โอ้โห แต่ละตัวครับ ผมไม่มี ซี เอ็ม นะ ตอนนี้เอามาใช้ก่อน เอาเบลลิงแฮมมาเล่นก่อน เพราะว่าเราไม่มี ซี เอ็ม พอดี เราก็เอามาใช้พลางๆเนาะ ไหนๆเราก็เสียสละตัวทิมเบอร์มาแลกแต้มเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิด สามพัน แต้มเลยครับ top event ครับ หนึ่งในสี่ครับ ใช่แล้วครับ ไปเลยครับ จะรออะไรครับ อย่าไปรอเยอะ จังหวะนี้ครับ เก้าสิบแปด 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 เก้าสิบเจ็ด คูโบะ คูโบะไม่เอานะ เมื่อกี้ลาปอเต้ ลัง อื้อหือ ลาป๊อกนะฮะ ไป สวย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็เอาไปก่อน <laughs> อย่าไปเรื่องเยอะนะครับ ไป เดี๋ยวรับก่อน กดเลย ไป เรียบร้อยครับ ได้กองกลางกับกองหลังครับ โอเค ผมกองหลังผมไม่ต้องเปลี่ยนนะ สรุปเน้นขายครับ <laughs> เน้นขายทั้งหมด